เอ็นสีรุ้งค่ะ ตัวนี้เป็นปลายตะกั่วหลอด สูงหกศอก กว้างสิบสองศอกนะคะ ก่อนอื่นนะคะเคลียร์เอ็นนะคะ ให้มันแบบว่าดึงขึ้นมาให้มันสุดนะ จากนั้นค่อยๆลวกนะคะ ค่อยๆลวกแผลนะคะอ่าตัวนี้หลายท่านบอกว่าลวกมาแล้วอาจารย์มันอย่างเงี้ยทำไงนะคะ การแบบนี้นะเราค่อยจับตะกั่วก่อน ก็คือ เอ็นอะมันพันกันนะคะ อยู่ด้านล่าง เพราะว่าตะกั่วมันเข้าไปพันกับเอ็นด้านในไง ทำให้จานมันเอียงนะคะ เราก็เอาตะกั่วให้มันอยู่รอบจาน ตะกั่วให้อยู่รอบจานเลยนะนะคะ อ่ะ นะรอบจานอย่างนี้แล้วใช่ไหม จากนั้นดึงเอ็นใหม่อีกรอบหนึ่ง ดึงเอ็นใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บเวลาเจอเศษไม้อะเอาออกได้เลย นะ ดึงแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นปะ จานไม่เอียงแล้วเห็นไหมคะ แต่มันก็ลวกลงมาเลยจ้ะ ไว้ประมาณหนึ่งหนึ่งไม้ตัวไม้บรรทัดเนี่ยอย่างเงี้ยนะนะจ๊ะจับหน้าจานเอ็นตัวไปข้างหลังเล็กน้อยสะบัดข้อมือเวลาหว่านออกไปนะคะอ่ะหนึ่งสองสามปุ๊บ ลุก เห็นไหมคะ หว่านง่ายแค่ร่อนค่ะ อ่า เอาออกมา โอ้ คือมันบานมาก อ่ะเดี๋ยวจะทำการหว่านใหม่ให้ดูอีกรอบนึงนะ หลายคนบอกว่าหว่านอย่างนี้จริงเหรอทำไมพี่หว่านไม่บานเลย พี่ก็ทำตามในคลิปอะอะไรอย่างเงี้ย นะ หนูก็เลยอยากจะบอกพี่ๆว่าใช้ร่อนเอานะจ๊ะพี่จ๋าเทคนิคมันก็คือเป็นจานร่อนนะจ๊ะ เป็นแหจานบินคือแหจานร่อนเราต้องร่อนออกไปนะ แล้วพี่ก็สะบัดข้อมือนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะ อย่าเหวี่ยงนะบางคนเขาเหวี่ยงเนี้ยไปอ่ะมันไม่บานอยู่แล้วมันจะไปเป็นกระจุกเลยพี่ <laughs> ถ้าพี่ร่อนน่ะยังไงมันก็บาน เทคนิคมันแบบอยู่ในทริคแค่นิดเดียวเอง นะจ๊ะตัวนี้ เห็นไหมพวกเศษไม้เนี่ยอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ย เราก็มาดึงออก ได้อยู่ เนี่ยเขย่าเขย่า เนาะ เห็นไหมเอ็นมันตะกั่วมันครอบพันกัน เราก็มาเคลียร์ตะกั่วก่อน พันกันอะเราก็ต้องเอาให้มันแบบว่าให้พันกันนะจ๊ะ เนาะ อันนี้เลือกมาหว่านในนาให้เพราะว่าอยากให้รู้เลยว่าเวลามันติดเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเอาออกได้แค่เขย่าเขย่าอ่ะมันก็หลุดแล้วจริงๆนะในส่วนของเศษไม้อ่ะ เนาะเศษไม้ตอไม้บางคนบอกว่าเจอเศษไม้ตอไม้จะขาดไหมเนี่ยหนูก็เลยมาหว่านในนาให้ดู เศษไม้ตอไม้เยอะมากเนาะ นะจ๊ะนะคะ อันนี้ นะ อ่ะตะกั่วเรียงกันแล้วเดี๋ยวให้ดูลูกตะกั่วนิดนึง นี่ เนี่ย พวกเศษไม้ตอไม้อะเห็นไหมมันเยอะนะนี่ กั่วมันตะกั่วแบบนี้นะ ตะกั่วหลอดนะจ๊ะหนักสามโลครึ่งนะในส่วนของแหเอ็นสีรุ้งนะ อ่า นะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหว่านให้ดูอีกรอบนึง จัดแหใหม่เพราะว่าเอ็นมันยังพันกันอยู่ข้างในจ้ะ ก็เลยจัดแหใหม่ ตะกั่วมันจะเสียเวลาจับนิดนึงมันจะไม่เหมือนโซ่ เนาะ แต่มันก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแหละ แต่เสียเวลาจับเล็กน้อยแค่นั้นเอง เนี่ย ใต้แหแล้วจับแห ข้างหน้านะจ๊ะเอ็นตัวมาข้างหลังเล็กน้อยนะจ๊ะ นะคะจากนั้นสะบัดข้อมือแล้วก็ล่อนจ้ะ ว้าว เห็นไหมพี่ บ้าน หวานง่ายแค่นั้นจริงๆค่ะสำหรับแหเอ็นสีรุ้งนะจ๊ะตัวนี้ นะคะเห็นไหมคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปแนะนำการหว่านแหเอ็นสีรุ้งตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทปลายตะกั่วหลอดนะคะขอบคุณค่ะ